เฮ้ยพี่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 ครับพี่ครับพี่ครับ
ครับครับ
พี่พี่พี่
ว่าไงพี่ ร
โทษทีครับพี่
ถเป็นไรครับ
รถเสียครับ
รถเสีย
พี่ช่วยผมหน่อยดิ
พี่เข็นมาตั้งแต่ที่ไหนเนี่ย
โอ้5 กิโลแล้วครับพี่ประมาณ
เหรอครับงั้นเดี๋ยวผมช่วยยันไปที่ร้านแล้วกัน
ได้ครับเอ้ยไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ทำไมฮะ
พี่พอมีสัก40 บาทไหมครับ
40 บาท
ครับผม
ผมไม่มีเงินสดเลยครับ
โอ้ไม่เป็นไรพี่ผมจะไปซ่อมรถอ่ะ40 บาทเอง
ก็เนี่ยเดี๋ยวผมยันไปที่ปั๊มให้เผื่อเขามีที่ซ่อม
โอ้พี่ไม่เป็นไรงั้นพี่ไปกดตู้ข้างหน้าได้ไหมครับ
กดตู้
โอนก็ได้ครับพี่โอนได้ครับ
ผมไม่สะดวกพี่แต่ผมช่วยยันไปได้นะครับ
โอ้ไม่เป็นไรพี่งั้นพี่ ข้างหน้ามันมีตู้ครับพี่ขี่ไปกดแล้วเอามาให้ผมได้ไหม
อ๋อผมไม่สะดวกพี่งั้นเดี๋ยวพี่รอขอความช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ครับถ้าไม่งั้นก็ให้ผมยันไปที่ร้านซ่อม
โอ้พี่ช่วยผมหน่อยเถอะ
งั้นให้ผมยันไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่แค่40 บาทเอง
ผมไม่มีเงินนะพี่
พี่ไปกดตู้แล้วพี่มาให้ผมได้
โอ้โหพี่ผมว่าผมยันรถพี่ไปที่ซ่อมดีกว่าแล้วให้ผมไปกดตังค์แล้วย้อนกลับมาให้พี่อีกนะ
ใช่พี่
ผมว่าไม่ใช่ครับผมงั้นพี่รอคันอื่นก็ได้ครับ
โอ้เอ้ยพี่แค่ 40 บาทเอง
พี่รอคันอื่นดีกว่านะครับ
โอ้พี่40 บาทพี่ให้ไม่ได้เหรอ
ไม่มีเลยพี่
โห แค่40 บาทให้กูไม่ได้ โคตรนั่นเลยขี่รถก็หรู
พี่บ่นอะไรครับเนี่ย
บ่นอะไร
ก็ผมจะยันรถพี่ไปให้ที่ร้านซ่อมพี่ก็ไม่ยอมพี่จะเอาแต่ตังค์
เขาบอกไม่ต้องไงกูขอแค่40 บาทไม่ได้ไง
ก็ผมไม่สะดวกอะพี่แต่ให้ผมช่วยเหลือยันไปถึงนู่นนะได้ครับ
ไม่ต้องให้มึงอะขี่รถไปกดแล้วก็เอาตังค์ให้กูแค่40 บาท
ต้องให้ผมไปขี่รถไปกดตังค์อีก
เออ
มันจะเกินไปป่ะพี่นี่ผมมาจอดช่วยเหลือพี่นะ
มันจะเกินอะไรที่รถมึงก็หรูแค่ได้40 บาทให้กูไม่ได้ไง
ผมไม่ให้อะพี่
พ่อมึงตายเฮีย
เฮ้ยด่าพ่อใครอะ
ด่าพ่ออะไร
ฮะ ผมมาจอดช่วยเหลือพี่ทำไมพี่ต้องด่าพ่อผมด้วยฮะ
ไอ้เฮียแค่40 บาทให้กูไม่ได้ไง
แล้วพี่เป็นอะไรก็ผมไม่มีไงผมไม่มี
ไอ้เฮียกระจอกว่ะไอ้แค่รถหรูๆไอ้เฮีย40
อ้าว
บาทพ่อมึงตายให้กูไม่ได้
พี่มาด่าพ่อผมทำไมเนี่ยพี่เป็นอะไร
อ้าวทำไมด่าไม่ได้อะมึงเป็นใครอะ
ผมก็จะช่วยเหลือพี่นะ
ก็ไอ้เฮีย40 บาทให้กูไม่ได้ไง
เออพี่บ้าปะเนี่ย
ไอ้เฮีย บ้าอะไรมึงด่าใคร
ฮะพี่เมาปะเนี่ย
ไอ้เฮีย 40 บาทไม่ได้ใครเมา
พี่อะเมาปะเนี่ย
เมาเฮียอะไรเมา
เออ
ไอ้สัส
ขอ40 บาทบอกไม่มีเงินสดจะให้โอนบอกผมไม่สะดวกโอนให้ผมไปกดตังค์อีก
ก็มึงก็กดมาให้กูไม่ได้ไง
ผมไม่สะดวกไงพี่เป็นไรเนี่ย
40 บาทไม่ได้ไง
40 บาทอะไรแหละผมบอกผม
ไอ้เหี้ยรถมันก็หรูไอ้สัส
เอ้ย แล้วทำไมต้องตบด้วยอ่ะฮะ
ไอ้เหี้ยมึงอะไรของมึงเนี่ย กูขอแค่ 40 บาทไอ้สัสอะไร
ทำไมต้องตบผมอีกอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะแล้วผมไม่สะดวกให้ทำไมอ่ะ
ก็กูรู้ก็ให้มึงขี่ไปไม่ได้ไง
ก็ไม่ได้เอ้ยเป็นตายแม่
ไอ้
แม่คนอุตส่าห์จอดช่วยเหลือไอ้เหี้ยจะขอ40 บาทกูไม่มีให้มึงนอนอยู่งี้แหละไอ้เหี้ย ไหนบอกว่ารถพังรถพังกูก็จะอุตส่าห์จะช่วยเหลือไอ้ แม่ง ไอ้เหี้ยกุญแจรถไปไหนมึงอ่ะ อ้าว ก็เนี่ยก็จะรถก็ไม่เป็นไรนี่ ไอ้สัตว์อยู่งี้ละมึงอ่ะ ไอ้เหี้ย แม่ ด่าพ่อล่อแม่กูไอ้เหี้ย ผมหน้ามึงไอ้เหี้ย